ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไป
เนี่ยไม่ต้องถ่ายลงมาหวดกูเลยป่ะ
ต่างคนต่างไปไม่มีอะไรต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป
ต่อยเปล่าต่อยกูเปล่า ต่อยกูเปล่า
ต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไปเฮียลงมาหวดกูเลยดีกว่า
โอ้โหนักเลงจริง
เอาไปจ้ะ มึงลงไปง่ายอยู่
นักเลงจริงนักเลงจริง นักเลงจริงๆ นักเลงจริงๆเลย เอา ก็บอกว่าต่างคนต่างไป
ต่างไปเฮียอะไรสัตว์ลงมาหวดกูเนี่ย
ก็บอกว่าต่างคนต่างไป
มึงชนรถกู มึงลงมามึงชนรถกู
เอ้าก็บอกว่าต่างคนต่างไป
มึงลงมา มึงลงมา
ไปสอนอไปสอนอ ไปสอนอ
มึงลงมาไอ้สัตว์มึงชนรถกู
ไปสอนอ ไปสอนอ
รอคุยอะ
ไปสอนอ
หนีเหี้ยอะไรหนีมา
ไปสอนอ
หนีทำไมล่ะครับ
ไปคุยที่สอนอ
หนีทำไมล่ะครับ
ไปคุยที่สอนอ
ทำไมล่ะครับ
ไปคุยที่สอนอ